เมื่อเกิดมาเป็น มนุษย์ ขอเจ้า จงหยุดมันนัก เจ้าควรยึดถือ คำพระ ที่มีธรรมะเพริดพริ้ง จนหรือมี ดีหรือชั่ว ต้องโทษที่ตัวของกรรม ที่ขัดสน จนซ้ำเพราะเกิดจากกรรมทุกสิ่ง เราจะไม่ รับปากในเรื่องรัก กับท่านขอให้ออกไปนอกชานเดี๋ยวจะมีการยิงทิ้ง